การนำฟอนต์ไทยมาลงในแอป CapCut นะครับ เราไปดูกันเลยครับ ไปที่ Google Chrome นะ ไปที่ฟอนต์ครับ พิมพ์คำว่าฟอนต์ฟรีเข้าไป เสร็จแล้วให้ดูที่ 13 ฟอนต์โดย Zippa นะครับ อันนี้เป็นของฟรีที่รัฐบาลเขาทำเอาไว้ อันนี้ฟรีแน่นอนครับ ส่วนตัวอื่นๆ สวยๆ ก็ค่อยมาหาเอาใหม่ คลิกดาวน์โหลดครับ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลด ทีนี้คลิกเปิด ก็จะเข้าไปดูเห็นก็คลิกแยกนะครับ ที่ดาวน์โหลดมา ไปที่ CapCut อีกทีครับ ก็พิมพ์ตัวหนังสือเข้าไปเลย เราอยากได้ตัวไหน พิมพ์นะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ อัปโหลด ไปที่อัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็ไปเลือกเอา คลิกเสร็จ เลือกเสร็จนะครับ มาตรวจสอบดูว่ามาหรือยังนะครับ เลือกตรงนี้เห็นไหมครับ มาแล้ว อันนี้นะครับ เรียบร้อย อยากได้อีกก็คลิกบวกนะครับ แต่ต้องไปดาวน์โหลดมาก่อนนะ ดาวน์โหลดให้เสร็จก่อน